ไอ้ช่าง
ร่างชีสไม่เป็นต้อง search ละ
ไม่ใช่ชีชีสมันต้องไอ้นี่ชีสมันต้อง
ส่ง
เขาเอาบอล
เฮ้ยหรืออันนี้มันไม่มันมันอะไรวะหรือมันไม่ใช่ชีส
โอ้ยแหลก
ต้องเอาสปอนชีสชีสมันเป็น ชีสมันถึงชีสโยเกิร์ตอะ ไอ้พวกชีสแบบใส่
อัน อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
ชีสชีส
กำลัง search กำลัง search
search search แล้วส่งมาให้ด้วย
เป็นชีสเลยนั่นเป็นเออชีสยกไอชีสอะที่เป็นเออแบบนมนมหมักอะนมหมักอะ นมหมัก
ยังไงยังไง เออเอ้ยส่งรูปมาให้ด้วยห้านาทีแล้ว
นมหมักอะไม่ไม่เคย
ไม่ห่วง
คิดไม่ออก
กินเหรอ ไม่เคยกินเหรอชีสเนี่ย
คิดไม่ออก
เดี๋ยวก็หา
ก็ชีสนี่ก็มันเป็นชีสชีสก็มันคือชีส
ยังไงนะ
ชีสแบบ ชีสแบบโอ้โหเหนือยังยังไม่เข้าใจเหรอชีสเนี่ย
ชีสที่มันเหมือนในเรื่องทอมแอนเจอรี่เออ
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยหนูมันชอบกินนะ
ไอไอเจอรี่อ่ะเจอรี่อ่ะที่ไอทอมมันจะวางแผนเอา ที่ไปดักมันอ่ะ
เอาชีสไปดักมันหนึ่งเหนือจำมึงไม่ได้อีกเหรอรู้ตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะเนี่ยไอ้หำ
ไม่ไม่จะจะดูจะดูรูปคิดไม่ออกคิดไม่ออก
โอ้
เหรอ
ก็ search ดิ
search อยู่เนี่ย
รออะไรล่ะ
แม่ง
ก็ search ดิรออะไรล่ะ
อะไรวะแม่งนักนัก search ชิบหายเลย
มันมีแต่ mod เนี่ย
ฮะ
ก็เขียนไปเลยชีสมาครับ
นั่นแหละมันมีแต่ mod
หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้แล้วจะทำแบบไหนดิหนึ่งสองสามสี่ห้าผมรู้แล้ว
มั่วละ
ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ย
สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่
แล้วก็เอ้ยเอาหกแม่งเลยแล้วก็ห้าแล้วก็หกหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก แล้วก็ห้าหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า อุ้ยเกือบไม่พอ ถึงห้าแล้วก็เอาขึ้น เอาขึ้นมาประมาณสัก ไม่รู้ดิ สักแปดเออ หนึ่งสองสาม
โอ้โห ทำไมสร้างยากจังวะชีส
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
น้องเป็นสายบิ้วไง
โคตรยากเลยอะชีสบอกเลยโจโจนี้แหละ
แล้วก็ เอามาอีกหนึ่งเอ้ยสองดีกว่าแล้วก็สอง
โจนี้ยังยากอะ จำได้ชีสมันต้องมีรูอยู่
รูจะเอาไปรูยังไงเนี่ยเจาะเอาหรือว่าเอาสีมาใส่
เอาสีเข้าไปดีกว่ามันจะ เดี๋ยวเวลามันจะได้มีเวลาเพิ่มขึ้น
สีอะไร
สีดำดำอ่ะเออ เฮ้ยผมว่ามันไม่เชิงว่าชีสละ
ทำไมเหรอ
<laughs> โอ้ย สร้างผิด
มีการสร้างผิดอีก what the fuck what the freak พี่อัดไปอยู่เนี่ย
เหมือนกัน
มันต้องอัด
เฮ้ยเดี๋ยวผม
ต้องอัดดิ speed
ผมสร้างผิดว่ะ
speed build คลิปแรกของของของเนี่ยของช่องเราเลยนะเนี่ย
ผมอยากยอมแพ้
ทำไมอ่ะยาก โจทย์ยาก
สร้างผิดสร้างผิด มันไม่ได้ยากสร้างผิด
สร้างมันสร้างน้องสร้างเป็นไรเนี่ย
โอ้โห มันคือชีสยักษ์ชัด
อือ
เหนือเขาก็เป็นเหมือนกันเหนือชีสยักษ์เนี่ย
เอาจุดยังไงดีเนี่ย
จนจน
บิวบิวไม่ค่อย
เปิด Google
ไม่รู้
ได้อะ
เหรอฮะ
บิวมันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่อะชีสอะ
ดูนี่
หืม
เออ
เล่นเล่น
ชีสมันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ล่ะ
เล่นเกินไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน
นิสัยไม่ดีใช่ไหม
อันซ้ายแล้วก็
ฮะ
เดี๋ยวก่อน เอาอะไรดีวะบล็อกดำบล็อกดำบล็อกดำโอเคถูก
พูดไม่เลยเนี่ย ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหคิดผมมันแบบ ยังไงดีอ่ะ ก็ผมนั่งตัดต่อคลิปอยู่อะ
ว่าผมห่วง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 เล่นเหรอเออห่วงห่วงเล่นเหรอ
เออ ผมว่านั่งตัดต่อคลิปอยู่
ห่วงเล่นเหรอ เออ
ก่อนหนูหูไม่เท่ากัน ทำได้แต่หน้าหนูอ่ะ
ทำหนูไม่เป็น
โอ้ย เดี๋ยวมึงทำอะไรได้วะ
มันเป็นชีสก้อนยักษ์เฉยๆที่มันไม่เหมือนชีสเลย ต้องใส่อะไรที่มันเหมือนชีสเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเหลือแค่นี้เองกูจะทำได้ไหมเนี่ย
โอเค เราทำมา ใส่พัทโค
เออใส่ใส่หูไม่ทันโอ้โห epic ไปเลย
โอ้โห อันนี้เอา epic ไปเลย
epic ไปเลย
อย่างสวย
โอเคน้องไปแล้วน้องไปแล้ว ไม่ต้องเอา epic เขาเอา legend เนี่ยแหละโคตรสวย what the what the fuck เลย what the fuck what the fuck
อืม เอาโอเคไปแล้วกัน
โอเคโอเคโอเค ไม่โอเคก่อน เพราะของเขาแม่งต้องเอาภูแน่นอนเพราะว่ามัน
เออของเขาได้เหมือนปู
ไอ ไอเมื่อกี้เนี่ยมันโคตรสวยเลยอะ
โอ้โห อะไรเนี่ย เออ เอา super poop ไปเลย ถึงแม้ว่ามันจะลดคะแนนเราครับ
มันคืออะไรวะชีสนี้
มันมันไม่ได้ทำให้เป็นชีสแน่เลย ไม่ลืมบล็อกฟองน้ำไม่ได้ไง
ไอ้นี่มันก็ไอ้นั่นไปเอาโอเคไปก็แล้วกัน
ใช่ไหมลืมบล็อกฟองน้ำไปได้เลย
ทำไมวะ
ฟองน้ำนี่เอามาทำเป็นชีสได้อะ
ใช่ใช่ใช่ เออศิลปะมุมสูง
เอาโอเคไปแล้วกัน เอาโอเคไปแล้วกัน
โอเค โอเคมันเป็นศิลปะมุมสูงเนี่ย แต่ไอ้เมื่อกี้เนี่ยไอ้อันแรกอะได้ legendary แน่นอนเขาอะให้ legendary โคตร epic เลย
เอา Camtasia Camtasia Camtasia
เออเฮ้อนี่ไงของข้า
อ๋อเอา epic ไป
ต่างคนต่างให้ epic ด้วยกัน
มันมันอัดได้แค่เนี้ยมันอัดได้ไม่เกินกี่นาทีนะ
เหรอ
ไอ้มันชีสก้อนยักษ์
เมม เมมเป็นเต็มหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ
แล้วก็ ก็ยักษ์ไอ้นี่ของใครของทีเอ็มเหรอกูให้ epic ก่อน
ของทีเอ็ม
อืมโอ้ย what the fuck โอเคโอเคโอเคถือถือว่าเป็นการเออ create สร้างสร้างลูกคิดมาได้ก็พอแล้ว ขอให้มันแค่ตีโจทย์เขาก็โอเคแล้ว มันถือถือแต่ละอันนี่ โคตรโหดเลย เพราะว่า
What the fuck
what the fuck is shit
Super Boom <laughs> Super Boom
ปุ๊บก่อนปุ๊บก่อนปุ๊บก่อน
เฮ้ย ที่สาม
เฮ้ย what the fuck ทำไมกูได้ที่หนึ่ง ไอ้เหี้ย ว้าว ที่หนึ่งเฉย what the fuck ทำไมกูได้ที่หนึ่งวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอมาดูครับ
แคปรูปไปเลย โอ้ โคตรฮาเลยเหนือ โอเคนะผมก็เกมนี้ได้ที่หนึ่งอีกแล้วนะครับผม
เวลาเมมเวลาเวลาเมมเต็ม